เอาละฮะกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ครับก็กลับมาพบกับรายการ Nutkunggamer TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเอ่อไม่ได้เล่นดิ คอมพิวเตอร์โชว์ครั้งที่สองนะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วตายไปหลายรอบเลย มักหรือเปล่าวะ โอเคช่างมันนะฮะโอเคก็ ก็ part นี้จะมาแก้มือกับการฆ่าวิเทอร์นะฮะ เอ่อ ไป เริ่มเลย ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องพูดมากอ่าเริ่มการฆ่าวิเทอร์และสร้างมันขึ้นมาได้เลยนะฮะ ต้องกินก่อนแล้วกัน กิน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  กินกินโอ้ยเดี๋ยวเสียงดังเกินไป ต้องฆ่าวิ เทอร์นี่ เพราะว่าเขาสร้างกันอย่างนี้ได้นะฮะเนี่ย มีคนบอกว่าสร้างอย่างนี้ได้สร้างวิเทอร์อย่างเงี้ย จะเป็นแนวนอนแล้วก็เอาหัววางเลยอย่างนี้นะอย่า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 หยิบ obsidian สิ โอ้ shit แล้ววิเทอร์มันก็จะ bug อยู่ตรงนะฮะมันก็จะ มี เออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ยังไม่ได้ซื้อก่อนเลย อี อยู่แน่ มันอยู่แน่เธอ วิเทอร์ฮัลโหลโอ้ shit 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 โอ้ shit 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 ยิงหัวมันกลับไปเอากลับไป โอ้ยอือหือ ไม่ได้แบนธนูเนี่ยผมธนูมากแต่ว่าอาวุธที่ชอบก็นี่แหละอาวุธธนูนี่แหละมันโจมตีไกลได้โอ้ย ตอนนี้อยากเป็นฮีโร่บายมาก ชิบหายแล้วชิบหายแดกกูแดกไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว อุ้ยโธ่อุ้ยวิเตอร์ ดาบนี้ไม่ต้องถามนะว่ามาทำไมเพราะว่าเหมือน part ที่แล้วเวลามัน enchant ตัวเองมันจะยิงธนูไม่ได้ไงธนูไม่เข้าตัวมัน ต้องใช้ดาบตีมันเท่านั้น แต่ก็ยากนะ ยิงยิง ยิง ยิง ยิงกลับไปยิงกลับไป ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิอันนี้ไม่มีใครเป็นตัวช่วยนะฮะเออฮะโอเคก็ เออเดี๋ยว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  มาบักอย่างนี้เลย โอ้ชิถ้าเสียงดังเบาเกินไปก็โกกันด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โห กูจะลงไปในฐานกูไม่จะขึ้นหลังคาไอ้บ้า เน็ตแมง ขออภัยในคำหยาบเหมือนกันนะฮะ อืมก็หนีโย ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวหัวบอสมันจะแรงที่สุดละหัวบอสมันจะให้เราบินได้ หัวมันทุกอย่างอะหัวมันที่มันจะบินได้ ไม่อยากบินได้แบบมึงไม่อยากบินได้ไม่อยากบินได้ไม่อยากบินได้เต็มหน้าเต็มหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้โหเอาอีกแล้วให้กูบินได้อีกแล้ว โอ้ย กูเก็บลูกธนูอยู่โอ้โหตาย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 ไอ้ฐานใหญ่ขึ้นนะคะตอนแรกระบาดฐานนิดเดียวเอง ต้องอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเต็มหนูเต็มหน้าเลยทีเดียว อี ทำไมยิงโดนอ่ะยิงไม่เข้าอ่ะ ยังไม่เห็นช้าเนี่ยทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ตัวเต็มนี่จะ นี่ก็จะโหดมาก โหดขึ้นแล้วสู้ง่ายขึ้นด้วย นะฮะ ไม่มีใครเป็นตัวช่วยเลยอ่ะช่างดีละสู้คนเดียว สู้คนเดียวอีกากอ่ะโอ้โหไม่กากละไม่กากแล้วครับผมขอโทษครับพี่ โอ้ชิต ชิต นะโอ้โห สู้ยากพอสมควรนะ และบินนาวและบินนาว ชิบหายแล้วอายจะตายในอายจะตายแล้วเลือดอายยังหิวไม่ทันเลยโอ้ชิต โอ้ว้าว้า พี่ ให้กูสู้มึงมั่งสิ รังแกคนที่ไม่มีทางสู้เหรอฮะฮะ หืม ถ้าสองตัวนี่ตายอ่ะ ตายแน่นอนเหรอตายแน่นอน <laughs> ชอบคำพูดนี้ของพี่เวฟมากเลย อุ๊ยอุ๊ย นี่ อะไรแหลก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  เอาดิยิง ง้างให้สุด ง้างให้สุดง้างให้สุดง้างสุดง้างค้างไว้ ยิงง้างแล้วยิง ง้างธนูแล้วยิงง้างธนูยิงง้างธนูแล้วยิง ง้างธนูแล้วยิงง้างธนูแล้วยิงยิงยิงจะ enchant แล้วจะ enchant แล้วเลือดเหลือครึ่งเลือดเหลือครึ่งยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ โอ้โห what the fuck what the fuck you โอ้ยนะอือ อืม ยิงดิ มันไม่อยู่เฉยๆจะยิงหัวมันกลับไปให้โดนมันอย่างนี้ยิงดิ เออแหละเอออยู่เฉยๆแล้วอยู่เฉยอยู่เฉยให้ยิงเออดี ว่ามันจะอยู่เฉยๆให้เรายิงอย่างนี้เนี่ย อุ้ยลูกธนูไม่พอแน่เลย ตอนรอบนี้เปลืองลูกธนูมากเลยเนี่ย โอ้โห อยู่ เฮ้ยทุกคน จะมา อือ อยู่เฉยๆดิ อยู่เฉยๆดิวิเตอร์อยู่เฉย อยู่เฉยๆดิ อยู่เอ้ย น่าจะนี่ นี่ถ้าอยู่เฉยๆจะดีมากเลยวิเตอร์ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยดิ อยู่เฉยดิ โอ้ย ยิงอุ้ย enchant แล้ว enchant แล้ว ว่าอะไรผมเรียกมันว่า enchant นั่นไงนั่นไงโอ้โหไม่ได้ได้ตีเลย กดเลย อืม คุยร้อยคุยร้อยคุยร้อยไอ้โอ้โหบินเลยทีเดียว อือหือหลบ ขอบคุณที่ให้อาศัยอยู่ ในนี้ โอ้ยอืม กลัวสัตว์สิ่งสวนหน้า อีกูหลบ นี่ นี่ นี่วิเตอร์วิเตอร์ตายตายตายมึงตายตายอยู่เฉยๆนั่นแหละนั่นแหละอยู่เฉยๆอืมนั่นแหละอยู่ให้กูตีเออนั่นแหละนั่นแหละ รอบนี้ยังไม่ตายสักรอบนี้ใครไม่ตายสักครั้งนะครับ รอบนี้ผมก็ยังไม่ตายเลยสักครั้งเดียวนะโอ้โห เสียงอะไรวะ โอ้โหมาประลองฝีมือการฆ่ากับวิเตอร์มันไม่ง่ายถ้าฆ่าฮีโร่บายจะ โอเควิเตอร์ยังน้อยไปแต่ถ้าเป็นฮีโร่บายล่ะ วิเตอร์ มัน เอาดิเอาดิเอออะไรเอาตีกระโดดตีกระโดดตีกระโดดตี โอ้ยกระโดดตีกระโดดตีดิตีดิตีดิเออเออตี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 มัน ตีฆ่ามัน ฆ่ามันเลย นี่เออ เออ เออตี เออตีผมกลับไปตีผมกลับไปตายตายรอบเดียวตายตายแล้ว ตายแล้ว อืม พีเตอร์ไม่มีทางทำอะไรก็ได้ อ่าแล้วกูจะแดกไอ้ทองเลยเนี่ย โอ้ โอ้ดับไม่ ตาชิต นะฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการ ก็ ไม่รู้นะฮะ ว่าสับว่า ครั้งที่สามจะออกมา หรือเปล่าฮะก็ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าออกมาก็ใครติดตามก็น่าจะรู้นะฮะ ใครติดตามก็น่าจะรู้ว่าคลิปผมออกมาวันไหนตอนไหนเวลาไหน เมื่อไร นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ Nutkunggamer TV และมาครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ ครับ